ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:46 ลุกขึ้นแต่งหน้ากันจ้า
หลังจากนั้นเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะทุกคน อันนี้ก็คือแต่งไปไลฟ์สดใน TikTok ไปหลังจากนั้นตั้งร้านเสร็จนะทุกคนไม่ได้ถ่ายตอนตั้งร้านนะ เพราะว่ามันก็ยุ่งวุ่นวายมาก ตั้งร้านเสร็จก็มาทุบกระเทียมนะทุกคนก็เป็นขั้นตอนที่แบบ ท้ายๆแล้วเนาะ
ล้างผ้าขี้ริ้วกันจ้า ก็คือ ลูกค้า ว่างแล้วนะทุกคน ก็เลยจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปได้ แล้วขอตัวไปล้างก่อนนะคะ
บรรยากาศตอนทำงานก็จะถ่ายมาได้บ้างบางส่วนนะทุกคน อันนี้ก็คือหลังจากตั้งร้านเสร็จอะไรเสร็จลูกค้าออกเสร็จแล้วก็มากินข้าวกัน
ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 57เขียงเพิ่งว่างนะทุกคนเมื่อกี้ไปขึ้นเขียงมา เพิ่งว่างจ้า มีทั้งนั่งหน้าร้านแล้วก็ในร้านเลยนะคะ
เวลาประมาณตี 3:30กว่าลุงวิทย์ไปซื้อของที่ตลาดกลับมาเสร็จนะเราก็จะเอามะละกอมา ปอกเปลือกค่ะ แล้วก็มา ขูดเนาะ นั่นแหละทุกคน อันนี้ก็คือ หายไปแวบๆเพราะว่าไปรับลูกค้าอะไรบ้าง
เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:20กำลังเริ่มเก็บร้านกันจ้า
ถ่ายคลิปเรียวเช่นเคยนะคะ
ตี 5:55ค่ะทุกคน ผ้ากลับยังไม่หมดแต่ว่าขอไปซื้อน้ำยาซักผ้าก่อน เฮ้ยพรุ่งนี้ฉันต่อคิวซักผ้านะ ฉันไม่มีชุดใส่แล้วนะ
เต็มหมดเลยค่ะ
ตอนนี้เวลา 6:25ทุกคน ขึ้นมาบนห้องแล้ว cleansing หน้าก่อนพระเจ้าจอร์จ ป๊าดดำคัก ใช่เหรอ สมุเจ้า เออ ไปแล้วทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ขอตัวไป อาบน้ำก่อนทุกคนแล้วก็น่าจะนั่งกินข้าวกับเพื่อน แล้วก็จะนอนแล้ว ไม่ไหว อุ้ย